สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องพระสอนให้เรารักกันนะ แล้วพี่น้องอดทนคนอื่นไหวไหม สมมุติพี่น้องต้องอยู่ด้วยกันกับคนหลายคน แล้วตัวพี่น้องเองก็ พยายามจริงใจกับคนเหล่านั้น พี่น้องก็อยากจะให้คนเหล่านั้นเขาจริงใจกับพี่น้องด้วย แต่พี่น้องที่รัก เวลาเราอยู่กับคนหลายคน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เราจะเชื่อใจกันได้ว่าเขาจะจริงใจกับเรา เพราะมันจะต้องมีกรณีเกิดขึ้นมากมาย ที่ทำให้คนเรา ผิดใจกันจริงไหมพี่น้อง เราว่าเราจริงใจกับเขา แต่เขาก็ยังต้องมีคนอื่นที่เป็นคนนอกหมู่คณะของเราที่จะสนทนาพูดคุยกันด้วย แล้วมันก็ทำให้เกิดความระแวงว่าจะมีอะไรที่ต่างฝ่ายต่างคิด ไม่เชื่อกันและกันว่า ยังจริงใจกันอยู่หรือเปล่า พอเกิดความระแวงสงสัยกันขึ้นอย่างนี้ ความเชื่อมั่นในกันก็ จางหายไป กลายเป็นการคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องไม่จริงใจกับตนแน่นอน เพราะทำเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ มีตัวแปรจากคนภายนอก มาทำให้เกิดความสงสัยขึ้น แล้วต่างฝ่ายต่างก็คิดมาก หาว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรไม่ดี ลับหลังตน และเรื่องพวกนี้ก็ยากที่จะมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน เพราะบางทีมันก็เป็นจริงอย่างนั้นเสียด้วย ที่คนเราไม่ทันระวังไปคบหาสมาคมกับคนนอก เป็นคนนอกที่เป็นคนที่เราต้องคบหาด้วยนั่นแหละ แต่เราไม่รู้จักแยกแยะและยับยั้งใจ ที่จะไม่เอาความสัมพันธ์ของคนที่ไม่เกี่ยวข้องกัน มาปนเปกัน ไม่เอา ความในออก ความนอกเข้า ถ้าเป็นเรื่องที่ทำงาน เราก็ไม่เอามาปนกันกับเรื่องที่บ้าน เรื่องระหว่างสามีภรรยา เราก็ไม่เอาพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวข้อง เรื่องในที่ทำงานเก่า เราออกมาแล้ว เราก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแทรกแซง ต้องระวังให้มาก ที่จะไม่ออกความเห็น ไม่ทำอะไรที่จะมีผลกระทบทางตรง หรือทางอ้อมกับที่ทำงานเก่า อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพวกเราต่างฝ่ายต่างไม่ระมัดระวังกันเอง มันจึงเกิดทำให้เกิดการปีนเกลียวในระหว่างคนที่เขาต้องอยู่ด้วยกัน เพราะความกินใจที่เกิดจากคนนอกมาทำให้คนในไขว้เขวไป แล้วเมื่อเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา มันก็จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะหันหน้าเข้ามาคุยกัน เพราะมันเหมือนกับจะไปตำหนิว่าทำไมถึงทำตัวรุ่มร่ามเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัว แค่พอเริ่มพูดมันก็พูดไม่เข้าหูแล้ว มันก็จะไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองไม่รู้จักคิด ทำอะไรไม่ถูกต้อง ปัญหามันถึงได้เกิด คนเราจึงต้องแตกสามัคคี ทำให้อยู่ร่วมกันยาก และที่สุดก็ยากที่คนเราจะรักกันได้ ถึงมีคำถามว่าพี่น้องอดทนคนอื่นไหวไหม พระสอนให้เรารักกันนะ ถ้าพูดถึงความรักในอุดมคติแล้วก็นะ มันมีเรื่องเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่ง เกิดมาเป็นคนหลังค่อม แต่ไปหลงรักสาวสวยคนหนึ่งเข้า เขาเข้าไปวอนอ้อนวอนขอให้สาวรับรักเขา แต่ไม่สำเร็จเสียที เนื่องด้วยความพิการของตนเป็นอุปสรรค เขาจึงเอ่ยกับสาวนั้นว่าเธอเชื่อเรื่องรักที่ผูกพันมาแต่สวรรค์ไหม ในสวรรค์ พระบอกกับฉันว่าจะได้พบเนื้อคู่นะ แต่เนื้อคู่ของฉันจะเป็นสาวหลังค่อม ฉันจึงบอกกับพระว่าขออย่าให้เจ้าสาวของฉันต้องเป็นอย่างนั้นเลย ขอพระองค์โปรดเอาความหลังค่อมของนางมาไว้ที่ลูกเถิด และโปรดให้เจ้าสาวของลูกเป็นสาวสวยที่งดงามปราศจากตำหนิใดๆทั้งสิ้น พี่น้องที่รัก หญิงสาวเมื่อได้ฟังดังนั้น จึงรับรักชายหลังค่อมนั้นในทันที พี่น้องที่รัก การที่เราจะอยู่ด้วยกันกับคนอื่นในโลกใบนี้ แล้วจะต้องรักเขาให้ได้ มันก็เหมือนนิทานเรื่องนี้นี่แหละ คนอื่นทุกคนย่อมมีข้อบกพร่องในทางความคิดที่คิดอะไรไม่ถูกไม่ควร ถ้าเขารู้จักระวังความคิดของเขาสักนิด เขาก็จะไม่ไปรุ่มร่ามทำอะไรที่มันจะทำร้ายคนอื่นอย่างนั้นหรอก แต่เขาไม่รู้จักคิดไงล่ะพี่น้อง เราจึงต้องทนอยู่กับคนที่หลังค่อม ทางความคิด จิตใจ วิญญาณ และการกระทำของเขา แล้วเราจะจัดการเรื่องเช่นนี้อย่างไร เราจะโกรธโมโหไม่พอใจ แล้วก็หาทางตอบโต้เอาคืนคนอื่นทุกคนอย่างนั้น แล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง หรือเราจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ใช่ไหม หรือจะต้องยอมแพ้ตลอดไป ถ้าอย่างนั้นคำสอนเรื่องความรักของพระก็เป็นอันพับไปใช้ไม่ได้ในโลกนี้เลยใช่ไหม หรือเราจะหาทางทำให้ความรักที่พระสอนมีชัยชนะเหนือความหลังค่อมทางความคิด จิตใจวิญญาณและการกระทำของคนเรากันดี โดยเรายังคงมีใจรักคนเหล่านั้นอยู่ เหมือนเขาเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเรา แต่เขาหลังค่อมนะ เราจะเอาความหลังค่อมของเขามาแบกไว้แทนได้อย่างไร แปลว่าเราต้องอดทนรับสภาพ ต้องยอมอดทนรับสภาพความหลังค่อมของเจ้าสาวของเราเอาไว้ในชีวิตของเราแทนใช่ไหม หมายความว่าถ้าคนอื่นเขาจะแย่เพราะความไม่รู้ของเขาอย่างไร เราก็จะยังคงรักเจ้าสาวของเราคนนี้อยู่ใช่ไหม แล้วเราจะค่อยๆอดทนหาทางช่วยให้เจ้าสาวของเราเขาค่อยๆเข้าใจอะไรดีขึ้นมาทีละน้อยใช่ไหม เราจะไม่ไปกระโชกโหกฮาก ไปโกรธไปเคืองอะไรเขาเลย ใช่ไหม เราจะต้องอดทนในความไม่รู้จักคิดของคนอื่นเขาอย่างนี้ไปตลอดชีวิตของเรา ไม่ว่าจะต้องยากลำบากอย่างไร เราก็จะกล้ำกลืนฝืนทนที่จะค่อยๆหาทางทำความเข้าใจกับคนใช้ไม่ได้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหม เหมือนเป็นการเอาความหลังค่อมในตัวเจ้าสาว มาใส่ไว้บนหลังของเราเองอย่างนั้น ตลอดชีวิตเลยใช่ไหม และแม้วันนี้ในโลก เจ้าสาวของเรา เขาจะยังไม่รับรักเราเสียที ทั้งที่เราเอาความหลังค่อมของเขามาแบกเอาไว้อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รับรักเรา ยังทำไม่ดีกับเราอยู่ร่ำไป แต่เราก็จะยังคงเห็นเขาเป็นเจ้าสาวของเราตลอดไปใช่ไหม พี่น้องที่รัก เปาโลไปสอนคำสอนให้คนกลุ่มหนึ่งฟัง แต่พวกเขาไม่ยอมจะฟังพี่น้อง ท่านจึงทำใจที่จะอดทนอยู่กับเขาอย่างนั้นไปก่อน เพราะทราบว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะทำให้ใครเปลี่ยนใจในทันที ท่านยังพอจะทำอะไรได้ ท่านจึงไปทำอย่างนั้นก่อน คือไป บอกไปแนะคนที่ยังพอจะรับฟังท่านบ้าง แต่ ไม่ได้คิดร้ายกับคนเหล่านั้น ที่ยังไม่ฟังท่าน <coughs> ได้แต่ยอมรับสภาพที่จะให้เขาจงเกลียดจงชังท่านต่อไปเท่านั้นเอง คำว่าสะบัดฝุ่นหมายความว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ไปเกลียดไปชังเขา ทำแต่เพียง ยอมรับ ว่า เขา จะทำอะไร เราก็ได้ แต่เรา สะบัด ฝุ่น ใจที่จะคิด ไม่ดีกับเขา ออกไปเสีย แล้วเรา ยังคง รักเขา เป็นเจ้าสาว ของเรา เหมือนเดิม หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 บทเทศสำหรับวันพฤหัสบดี เทศกาลปาสกาสัปดาห์ที่ 6 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ